ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าว
คุยข่าวเล่าหุ้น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 ครับผม
เย้ โอเคต่อไปที่ อี พี ที่แปดแล้วนะพี่ประสิทธิ์
โอ้โหรวดเร็วมากนะ
เร็วเร็วเหลือเกินเร็วจนแบบว่าไม่รู้จะทำยังไงดีนะไม่ไม่รู้จะไปบอกกับนักลงทุนยังไงดีว่าเฮ้ยตอนนี้สถานการณ์หุ้นมันบีบคั้นหัวใจเหลือเกิน
โอ้โหมันแบบวันวันนี้ดีพรุ่งนี้ร้ายมีแบบโอ้โหมีทุกเวอร์ชั่นแล้วนี้แล้วกันนะแต่ละวันนี้แตกต่างแตกอารมณ์กันตรงจุดนี้
โอ้โห เออ เออ ครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับผมเจไตรพันธ์สุวรรณปุระครับจาก ShakeHoon ครับ
ครับผมผมประสิทธิ์กรโชคอนันต์นะฮะนายกล้วยหอมจากเว็บไซต์ข่าวหุ้น อินไซต์ไทย ดอท คอม สำนักข่าวหุ้น อินไซต์ไซไซครับผม
โอ้ ดีดีดีเห็นไหมเรามีมีมีบาร์มีแคปชั่นด้วยชื่ออะไร <laughs>
<laughs>
ตอนนี้ยุค New Normal ต้องทำอะไรให้แบบเป็นดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล <laughs> อ่ะวันนี้ทั้งวันนี่ผมบอกเลย ผมวุ่นวายอยู่กับเรื่องหนึ่งเรื่องประกันสังคม
เอาไปทำอะไรมา
ก็คือล่า ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเขาให้เหมือนเป็นเงินเยียวยาให้กับนายจ้างแล้วก็ลูกจ้าง ก็คือลูกจ้างเนี่ยจะได้สิทธิ์
อ๋อ
สิทธิ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทแล้วก็เหมือนมีเพิ่มเติมอีก เจ็ดพันห้าร้อย ก็คือรวมประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แต่ประเด็นคือนายจ้างเนี่ยจะต้องไปทำเอกสารไปยื่นเรื่อง เอาเอกสารเอาแบบไปยื่นให้เขาเอาบุ๊กแบงค์ไปยื่นให้เขาเอาหนังสือรับรองไปยื่นให้เขาแต่
โอ้
ผมไปที่ประกันสังคมคือแบบเซอร์ไพรส์มากเซอร์ไพรส์หมายถึงว่า คือเขาไม่ให้เข้าอ่ะ
เขาต้อนรับดี เขาต้อนรับดีป่ะ
เขารับ <laughs> เอกสารนี่นะ มันมีมันไม่ได้มีแค่เฉพาะไอ้เรื่องของเยียวยาที่ผมไปทำนะมันมีเรื่องของการสมัครใหม่ทั้งมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบโอ้โหพี่ พี่คิดดูแล้วกันสภาพมันจะเป็นยังไงตรงนั้นอ่ะ คนเยอะมาก
โอ
คน้เยอะคนเยอะมากคือ
เดลต้าชอบมากเลยนะคนเยอะเนี่ยแน่นๆเนี่ย
โอ้โห ผมผมไม่ไม่รู้จะทำยังไงไอ้คนนั้นก็มาถามไอ้คนนี้ก็มาถามเฮ้ยอย่าเพิ่งอยู่อย่าไปยุ่งแก
<laughs>
<laughs> ผมก็ไม่รู้ คือเรื่องทั้งหมดเลยคือว่าประกันสังคมแต่ละเขตเนี่ยตอนนี้เขาเหมือนให้เรากรอกเอกสารแล้วก็เอาเอกสารเนี่ยหย่อนลงกล่องที่เขาวางเอาไว้
อื
นะฮะ
ม
แต่ว่าทางเขตเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนทำเองหรอกเขาจะเหมือนว่าเอาเอกสารพวกนี้เนี่ยไปให้กับสำนักงานใหญ่ ของประกันสังคมรีเช็คอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับผม
พี่พี่ทำยัง
อ๋อไม่ยังไม่ได้ทำเลยฮะลูกน้องยังไม่บอกเลยลูกน้องเงียบกันหมดทุกสายเลย
โอ้แสดงว่าลูกน้องมีฐานะแล้วเนี่ย
สงสัยแบบว่าถ้ามันวุ่นวายมากคงไม่มีใครอยากเอาแล้วล่ะพูดตรงๆอะนะไอ้เงินเยียวยา
<laughs> มัน มันไม่ได้มันไม่ได้วุ่นวายพี่แต่ว่ามันสามารถที่จะ รีเช็คในเว็บไซต์ของประกันสังคมได้
ไม่คุณเวลาคุณเก็บคุณก็เก็บ นะเป็นระบบทำไมคุณไม่ถอนกลับมาให้มันตรงระบบแล้วมี
เออ
record อยู่แล้วอ่ะ
เออ จริงๆมันควรเป็นอัตโนมัติ
เออไหนว่าสี่จุดศูนย์
แต่อย่างว่า
สี่จุดสอง สี่อะไรสี่บ้าบอคอแตกของคุณน่ะ
มันอัตโนมืออยู่อ่ะพี่ตอนเนี้ย
โอ้แต่ต้องใช้มือทั้งทั้งทั้งมือทั้งเท้าแหละเอางี้แล้วกันนะ
<laughs> โอ้โดยโดยปกติแล้วตอนที่ก่อนที่จะมีโควิดอ่ะเราไปประกันสังคมมันก็เอาพูดกันตรงๆเลยดีกว่าเอาแบบข้อเท็จจริงเลยมันก็ยังช้านะพี่นะ แล้วยิ่งเจอแบบสถานการณ์บีบคั้นบีบเค้นทำให้แบบเจ้าหน้าที่เนี่ยราชการเนี่ยทำงานยากขึ้นอีกโอ้คราวนี้ ไม่รู้จะทำยังไงเลย เอาไปเอาไปว่ารอไป
อ่าทำ ก็ก็ทำใจไง
ใช่แต่แต่ตอนนี้เราต้องขอขอบคุณนี่ก่อนเลยผู้สนับสนุน
โอ้ใช่ครับผมผู้สนับสนุน
เออเราไม่ ไม่ต้องไปรอใครแล้วไม่ต้องไปรอใครแล้วนี่คนนี้เลย
<laughs> ตัวเองบ้าง
<laughs> ขอบพระขอบพระคุณ CHAYO กรุ๊ปครับผมขอบพระคุณ
อ๋อขอบคุณมากครับผมครับ
ครับ <laughs>
<laughs>
จากที่เกริ่นไปตั้งแต่เมื่อ อี พี ที่ผ่านมาเราบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เริ่ม หุ้นกลุ่มแบงก์เริ่มทยอยออกเรื่องผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่สองก็เริ่มออกมากันครบหมดแล้วนะพี่ประสิทธิ์นะ
อืม โอ้มากันแล้วเอางี้แล้วกันนะฮะเรียกง่ายๆว่าถือว่า ดีกว่าเรียกว่าถ้าเทียบ year on year เนี่ยโอ้โหดีมากๆเลยนะ
ครับ มันก็ดีมันก็ดีมันก็ในในในแง่ของแบงก์อ่ะมันก็ดี
อ่าดีนะว่า
ถูกไหม
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวผมเริ่มต้นจากนี่ก่อนเลย K-Bank
อ๋อ K-Bank K-Bank
อ่ะ K-Bank นี่เขาบอกว่ากำไรสุทธิอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านเพิ่มขึ้น
อืม
สามร้อยแปดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มันมันเพิ่มขึ้นจากอะไร เพิ่มขึ้นจากคนยอดยอดการใช้บัตร
อืม
ยอดการใช้บัตรแต่ว่าในเรื่องของหนี้เสียเนี่ยผมก็บอกว่า มันก็มีเพิ่มขึ้นแหละแต่ว่าเขาก็เขาเรียกว่ามีการกันสำรอง อยู่ในระดับที่ โอเคอ่ะไม่น่ามีปัญหาก็ทำให้ในในแง่ของตัวผลกำไร คิว สอง เนี่ยออกมาดูดี
ครับผม
อืม พี่มีตัวไหนอีก
ผมมองดูตัวของ เอส ซี บี นะ
อืม
เออ เอส ซี บี ก็แจ้งกำไรออกมาแล้วก็ถือว่าดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะเท่าที่ทราบมาที่ดีกว่าตลาดคาดเนี่ยมีทั้ง
ครับ
เอส ซี บี เค ที บี แบงก์กรุงศรี
ครับ ใช่
นะแต่ว่าตามคาดเนี่ยเขาบอกเลยว่าอ่าอย่างที่เจว่าอ่ะ K-Bank บี บี แอล
อืม
Tisco นะแล้วก็
ครับ
ที ที บี
ว่า ที ที บี นี่มันกำไรหายนะ ที ที บี
แต่ก็ถือว่าเป็นเป็นไปตามคาดไง
อ่าครับเพราะเขาก็เอาไปลงทุนอะไรต่อนะช่วงช่วงที่ผ่านมาก่อนที่จะมาควบรวมกันนะนะ
อ่า ใช่ ครับผม
อืม
เรียกไงว่าทุกคนมองนะว่า Q คิว สอง คือมันผ่านไปแล้วนะแต่คิว
ครับ
สาม ไม่ทุกคนบอกเลยว่าเฮ้ยมันแย่แล้ว
อืม
นะเพราะว่าดูจากสภาพเศรษฐกิจดูจากตัวเลขผู้ติดเชื้อนะตรงจุดนี้ต้องบอกเลยว่าเยอะจริงๆนะทำนิวฮงนิวไฮอ่ะพูดง่ายๆ
นั่นแหละ อืม ยากขึ้น
นะทะลุ โอ้โหลูกหนี้บางท่านก็มองเท่ง
อืม
นะทุกคนแบบมันเดี้ยงอ่ะพูดไงจะเอาอะไรมา
<laughs>
มาจ่ายหนี้ให้กับเอ่อท่านเจ้าหนี้ล่ะเอางี้แล้วกัน
เออ ใช่เพราะว่าล่าสุดธนาคารตอนนี้หลายธนาคารเอกพาณิชย์เนี่ยก็ให้นี่ละให้ให้ให้หยุดชำระหนี้สามเดือนแล้ว
โอ้จริงๆมันควรจะไปถึงสิ้นปีเลย
อืม
เอาจริงๆนะถ้าแบบจะ
เอาอย่างนั้นเลยนะ
จะช่วยเหลือนะเพราะมันจะทำอะไรกว่าวัคซีนจะมานะความหวังแบบว่าแสงสว่างปลายอุโมงค์จะโผล่มาก็ไตรมาสสี่
อืม ครับ ครับ
นะไตรมาสสี่เมตุลาพฤศจิกาธันวาก็ไม่รู้จะมาพีเรียดเดือนไหนที่แบบมาหนาๆแน่นๆนะกว่าคนจะตั้งหลักทำมาหากินได้เอาอย่างเงี้ย
อืม ครับ โอ้โห
ปีหน้านะปีหกห้าโอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยผมว่าทุกธุรกิจที่แบบว่าเหนื่อยน้อยกว่าเพื่อนคงไม่พ้นพวกส่งออกหรอกนะส่งออกโลจิสติกนะอาหารที่แบบว่าเออขายในต่างประเทศอะไรพวกนี้อันนี้ดี
เหนื่อยนะ อ่า ไอตัวนี้ดี ใช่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 เพราะว่าผมก็ดูนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ผมดูเนี่ยตรงนี้ผมเอาข้อมูลมาเนี่ยผมมองว่าไอ้ตัวโลจิสติกเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะเพราะว่า
ใช่
อย่างปกติว่าเขาเขามีประกันอ่าปกติมีการเช่าเหมาลำเช่าเหมาลำไอ้ตัวเครื่องบินเนี่ยแต่ตอนนี้มันเช่าไม่ได้อานิสงส์ของการเช่า
ครับผม อืม
air freight แล้วก็ sea freight เนี่ยมันก็มีเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ตอนนี้สหสหรัฐเองเนี่ยก็ตอนนี้เปิดประเทศเศรษฐกิจดีขึ้นประเทศไทยในในกลุ่มของอุตสาหกรรมในเดินเรือหรือการขนส่งเนี่ยโหถือว่าที่หนึ่งเลยตอนนี้
อืมครับผม อืมนะเดี๋ยวว่าเอาพูดไงว่าผมอยากให้กราฟิกช่วยขึ้นเอ่อตัวเลขของงบการเงินของแบงก์หน่อยนะว่าไตรมาสสามครึ่งปีแรกนี้เป็นยังไงฝากกราฟิกเอาขึ้นโชว์หน่อยครับว่า
ครับ อ่าอ่า อ่าอ่า
ผลประกอบการเป็นยังไงนะฮะ
อ่าได้ได้ก็มีอยู่ไม่กี่ตัวอ่ะต่อไปเป็นเรื่องของผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะเข้าบริษัทจดทะเบียนพี่ประสิทธิ์มองว่าหุ้นกลุ่มไหนในช่วงนี้ที่ไม่น่าเข้าเลย
โอ้ยังไม่น่าเข้าฮะยังไม่น่าเข้าก็คงแบบเนี้ยคือแหม
อืม
กลุ่มไหนไม่น่าเข้ากลุ่มพวกรีแฮบมั้ง
หืม ไอ้กลุ่มนี่ไงกลุ่มพวก
<laughs>
เอ่อโรงแรม ห้างสรรพสินค้าโฮมโปร
โอ้โห คือ อ่า อัน อันนั้นแบบลำบากเอาไว้แล้วกันนะ พวกที่พวกร้านอาหารโดยเฉพาะในห้างอ่ะลำบาก
เออ
นะฮะ
ใช่
พวกที่เป็นห้าง เป็นศูนย์การค้า อ่า เป็นโรงแรมเนี่ย ยังลำบาก
อ่า
พูดง่ายๆ เพราะมัน
แบม บี ที เอส ซี พี โอ Centel ซี อาร์ ซี Home Pro M Minor Mint
อ่า แล้วก็ Z อะไรนะ Z E N
อ่าเซนกลุ่มเซนก็พวกที่มันอยู่เป็นพวก chain อยู่ในห้างมาสิบสรรพสินค้าตรงเนี้ย
โอ้อันนั้นเหนื่อยเลย อันนั้นเหนื่อยเลย พูดง่ายๆนะ
โอ้โห
เจอแบบว่าปิดอะ ห้างปิดเขาก็ต้องปิดด้วยนะ สำหรับร้านอาหารใน ใน ในห้างในศูนย์การค้าตรงจุดนี้
ใช่เพราะว่าผมเห็นข่าวไอ้เนี่ยอย่าผมขอพูดขออนุญาตพูดในที่ผมเห็นนะร้านอาหารอ่าร้านสุกี้เรือนเพชรเรือนแพพี่เคยเห็นเคยได้ยินไหม
ครับผม อ๋อ เคยได้ยิน เคยได้ยิน โอ้ เก่าแก่มาก
เออเก่าแก่มากเลยดิเขาออกข่าวมาบอกว่าเนี่ยเขาอะเปิดสาขาอยู่ในห้างปกติเปิดสาขาในห้างไม่มีนอกห้างเลย
อืม
เขาประกาศตัวเลยนะพี่บอกว่าเนี่ยขอเช่าพื้นที่นอกห้างเพื่อที่จะขยายสาขา
อ๋อ
เพื่อยังไงดูแลลูกน้องกว่าร้อยชีวิตที่เขาไม่อยู่แต่ละสาขา
ครับผม เดี๋ยวเขามีการปรับ
ยอมที่จะไป อืมต้องปรับกลยุทธ์ใหม่เลย
อืมเขาปรับโมเดล อ่า ปรับโมเดลพูดง่ายๆว่า
อืม
เอาครัวมาไว้ข้างนอก เอางี้แล้วกัน นะ เอาครัวมาไว้ข้างนอก
ใช่ไม่งั้น ไม่งั้นเราไม่รู้ไม่มีทางรู้เลยว่าสิบสี่วันมันจะจบหรือเปล่า จากที่พี่ประสิทธิ์พูดปีนี้มันจะมันจะจบหรือเปล่า
อื ม โอ้โห ผมดูแล้วแบบว่า แต่ว่าแน่นอนทุกๆวันต้องมีคนจบชีวิตแน่นอน
เออก็เขาบอกว่าจะไม่จบชีวิตที่บ้านเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็ ข้างถนนแล้วอ่ะ
ก็เป็นใบไม้ร่วงแนวนี้แล้วกันนะ ก็ถือเป็นเหตุการณ์ต้องบอกเลยว่า
อ่า
โอ้โห น่า น่าเศร้าใจและหดหู่มากๆ นะบางบาง
อ่าเนาะเราไม่อยากให้เห็นภาพแบบนี้เลยนะ
โอ้ มันคือพูดง่ายๆ อ่ะ ถ้าไม่เห็นเหมือนกันคือไม่ต้องไปดู ไม่ต้องไปเสพนะ คือไม่เห็น
อืมอืมอืม
นะถ้าเรายังเสพยังติดตามข่าว ผมว่าเราจะได้เห็นแบบ โอ้ ชีวิตแต่ละชีวิตนี่แบบว่ามัน ไม่รู้จะ บรรยายยังไง เอางี้กัน มันเป็นเรื่องของความ
คืออย่างข่าวที่ออก
ความเศร้าความหดหู่
ใช่อย่างข่าวที่ออกไปในเอ่อที่ถนนลาดดำเนินอ่ะพี่เคยเห็นนะพี่ก็ได้จะไปเดินเดินถนนลาดดำเนินบ่อยๆก็คือพี่จะเห็นคนมากมายหลายตาโดยเฉพาะคนที่เป็น homeless ก็คือไม่มีที่อยู่ พี่จะสังเกตไหมตรงรอบสนามหลวงเนี่ยพี่อย่างเงี้ยมันจะมีคนที่แบบจรจัดอ่ะหรือไม่มีที่อยู่เนี่ยเป็นหลักเป็นแหล่งเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบ
อ่าครับผม
เยอะพอสมควรแล้วก็ขาดการเข้าถึงในเรื่องของระบบสาธารณสุข
อืม
มันก็เลยทำให้เขาอ่ะไม่มีที่จะไปบอกว่าจะไปฉีดยาที่ไหนหรืออะไรยังไงหน้ากากก็ไม่มีเงินก็ไม่มี ผมว่าคนกลุ่มพวกนี้เนี่ย ก็ภาครัฐก็ต้องดูแลหน่อยเนาะ
ครับผม
เออ อ่ะ หุ้นที่ผม อยากจะ recommend
อ่าตัวไหนตัวไหน
ก็แน่นอนอย่างที่บอกไปก็มีหุ้นกลุ่มโรงพยาบาล หุ้นกลุ่มขนส่งอย่างที่บอกไป
อื ม
แล้วก็พวกที่ work from home ก็พวกมี
ครับผม
Advance มี ดี แท็ก มี True มี Synnex ตรงนี้ผลประกอบการมันก็ออกมาดีทุกตัวนะ
อืม
ทั้ง ดี แท็ก ทั้ง เอ๊ะ แต่ Advance นี่ออกมาอย่างพี่ผมไม่เห็น
ยังยังแอดวานซ์ยังแอดวานซ์ยังไม่มาครับ
เออเออเออแต่ว่าไอตัวของ ดี แท็ก เนี่ยมันออกมาแล้ว ก็ออกมาดูดีเลยแหละ ก็ก็อย่างว่า work from home เองการใช้อินเทอร์เน็ต Data อะไรต่างๆเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น
อ่าส่วนตัวมองนะครับมองต้องบอกเลยว่ายังคงมองเป็นพวก โลจิสติกแล้วกันนะเหมือนกันนะฮะเรียกได้ว่าก็คือชั่วโมงนี้ยิ่งเราเห็นเรื่องของโควิดยังแบบว่า
อืม อือฮึ
ยังมาแบบต่อเนื่องมาแบบรัวๆแบบนี้นะผมคิดว่า
ครับ
โลจิสติกนี่เป็นหัวใจสำคัญเลย
ครับ
นะเรียกว่าทั้งในประเทศนะครับทั้งต่างประเทศตรงจุดนั้นในแง่ของธุรกิจนะฮะแต่ว่าในแง่ของเกมหุ้นแต่ละตัวก็
อืม
ว่ากันบนหน้ากระดานว่ากันบนหน้าเสือตรงจุดนี้
อืม
นะแต่ถ้ามองธุรกิจแล้วไอ้ธุรกิจเนี่ยโลจิสติกเนี่ยผมว่า
อืม
โอ้โหปีนี้เป็นปีทองนะปีทองด้วยยิงยาวถึงปีหน้าด้วย
ครับ อืม พี่เอาจริงๆ ตอนเนี้ย หุ้นเนี่ย ถามตรงๆเลยนักทุนถามหลายคนเลย ยังน่าเล่นอยู่ไหมช่วงนี้ บางคนก็บอกว่า
คือ
เฮ้ย เนี่ย ตอนเนี้ยมันลงมาจุดน่าจะยังไม่ต่ำสุดดี รอช้อนซื้อเก็บก่อนดีกว่าไหม แต่ดูแล้วเนี่ยมันก็ลงมาอีกนะ <laughs> ไม่มีไม่มีท่าทีที่จะขึ้นสักเท่าไหร่นะ
ครับผม
เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนมันก็ได้ไม่คุ้มเสีย พี่ประสิทธิ์มองไงบ้าง
คือภาพรวมอาจจะดูแบบว่าย่ำแย่นะฮะดูแบบโอ้โหบางคนบอกมองไปถึง
อืม
หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดเลยทีเดียวนะแต่ว่าผมว่านะในบนกระดานเองไม่ใช่ว่าทุกตัวแบบว่าจะอัสดงโรยลานะแต่ก็ยังมีบางตัวเหมือนกันที่แบบว่าโอ้โหเล่นกันแบบว่า
อืม ครับ
แบบ ดุเดือดเลือดพล่านอ่ะพูดง่ายๆ
อ่า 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 ใช่
นะครับก็ต้อง
ก็อย่างนี้เนี่ย กันกุลไง กันกุล
โอ้กันกุลก็เป็นอะไรที่แบบว่าหนักนะ หนัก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 
ทดทดสอบทดสอบห้าบาทมารอบหนึ่งแล้วรอบที่สอง
โอ้หลายรอบ
<laughs> แล้วก็ลงมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนะ
นะ ก็ ก็ต้องแบบว่าใช้ความอึดอ่ะดูจังหวะเอางี้แล้วกัน
เออ
นำก็แบบเฮ้ยมันทดสอบมาบ่อยๆแบบนี้
เออ
ก็เล่นตามกรอบแล้วกัน
ครับ
เนาะลงมาต่ำๆก็ ทยอยนะขึ้นมาชนของที่เดิมไว้
อ่า ครับ
ไม่มั่นใจก็ จัดการเชื่อ
โดยปกติแล้วพี่
<laughs> ขายทั้งกำไร
โดยปกติแล้วเนี่ย หุ้นกลุ่มแบงก์เนี่ย อย่างที่เราคุยกันช่วงนี้คือมันออกมาครบกันหมดแล้ว แต่ว่ามันมีคำถามที่คาในใจมากเลยในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาผมเนี่ย คือ หุ้นกลุ่มแบงก์ทุกตัวราคาต่ำหมดเลย ร่วงทุกตัวเลย มันเป็นเพราะอะไร โดยปกติแล้วกองทุนเนี่ยเขาจะเหมือนจะอุ้มอุ้มหุ้นหุ้นกลุ่มแบงก์อยู่แล้วใช่ไหมเพื่อที่จะมา ทำผลกำไร ตอนนี้เหมือนประมาณว่าเจ้าหายปะพี่ว่า
คือผมว่าเขาก็พยายามเกลี่ยเขย่าต้นทุนนะ
อืม
อ่าพูดตรงนะก็เออพวกที่เทรดแบงก์ก็คือคงไม่พ้นพวกกองทุน
ใช่
นะอ่าไม่พ้นกองทุนไม่พ้นสถาบันในประเทศนะครับในส่วนของรายใหญ่ๆต่างประเทศผมเชื่อว่าเขาไม่ได้แบบว่าให้น้ำหนักอะไรกับหุ้นแบงก์บ้านเรามากมายนักผมเชื่ออย่างนั้นนะ
ใช่ อืม
ส่วนตัวนะความเห็นส่วนตัวตรงจุดนั้น
อืม อืม ผมก็ว่ามองอย่างนั้น เพราะว่าอยู่ดีเนี่ยผลประกอบการออกมาก็ดีนะ แต่ว่าราคาหุ้นไม่สะท้อนนะพี่เนาะ
แต่คนก็มองดูนะบางบางคนก็บอกว่าเฮ้ยปีนี้หุ้นแบงก์ไม่ดีเล่นไม่สนุกนู่นถ้าจะหาจังหวะไปเล่นปีหน้าบนความหวังว่าเศรษฐกิจน่าจะฟื้นตัว
ครับ อืม อืม
นะก็ดูต้องก็ต้องจังหวะเมื่อก็ต้องแบ่งเงินโอ้โหผมว่าไม่รู้จะแบ่งเงินกันยังไงนะเพราะเงินก็มีอยู่แค่ก้อนเท่านี้
ครับ
นะแบงค์ที่เป็นแบบว่าพิมพ์นิยมนะก็คงไม่พ้นนะฮะ
นั่น อืม
เอส ซี บี K-Bank บี บี แอล ก็มีอยู่แค่สามแบงค์เนี่ยเอางี้แล้วกัน
ใช่
นะผมอยู่ในตลาดหุ้นมาก็ยาวนะเห็นก็เชียร์อยู่แค่นี้สามตัวสี่ตัวแค่นั้นนะฮะ
อืม
นะถ้าปันผลแบบ
อย่างเอสซีบีลงมาแรง
เอ่อถ้าปันผลก็คนก็มองไปถึงอ่ะทิสโก้อะไรเงี้ยฮะพูดง่ายๆ เค เค พีอะไรเงี้ย
อืม ก็เอาเป็นว่าใครถือเล่นหุ้นตอนนี้ก็เน้นปันผลไปก่อนละกัน อย่าเพิ่งไปคาดหวัง
โอ้ก็ต้องนะต้องดูสไตล์ของการลงทุนด้วยเอาด้วยกันฮะของนักลงทุนแต่ละท่านว่าเออว่าถนัดแบบสไตล์ไหนเทรดแบบสไตล์ไหนดูอยู่นั้นเราคงไม่สามารถแบบว่าหุ้นแบบนี้หุ้นแบบเหมาะกับคนแบบนี้นะแต่ไม่เหมาะกับคนแบบนี้ก็ได้ดูจุดนั้นนะฮะดูจุดนี้
อืมอืม อืม ครับ ครับ มีอะไรให้แถมให้กับนักลงทุนไหมช่วงนี้ <laughs> EP8
<laughs>
ผมบอกตรงๆเลย ผมจนปัญญามากเลยอ่ะ
มึนตึ๊บใช่ไหมมึนตึ๊บใช่ไหม
เออ เข้าไปดูพอร์ตตัวเองแล้วรู้สึกสงสารตัวเอง
อ๋อ มันก็ต้องให้ถูกตัวนะผมเห็นหลายตัวแบบว่าราคาก็ขับเคลื่อนอย่างร้อนแรงนะเออที่เราคุยกันไอ้อย่างยูเข้มเนี่ยเอาเอาอย่างนี้แล้วกัน
อืม อ่า
เอออยู่ดีก็มานะเอาเนี่ยณณวันนี้คือมันพฤหัสที่ยี่สิบสองเนาะพูดง่ายๆที่เราคุยกันเนี่ย
ใช่ ใช่
นะตอนนี้ผมเห็นเทรดตรงเนี่ยสามบาทเจ็ดสิบเอางี้แล้วกัน
มันเป็นจังหวะ คือถามว่ายูเข้มที่บอกมาไหม มันมานะพี่ แต่เป็นจังหวะ ต้องเข้าให้ถูกจังหวะด้วย
เออถูกจังหวะถูกรอบเท่านั้นเองนะเพราะเป็นการเล่นเก็งกำไรอ่ะพูดง่ายๆนะเดี๋ยวว่าช่วงนี้ก็ต้อง
อืม ต้องใจเย็น
ต้องรอรอผลประกอบการแล้วกัน
ๆ อืม บางทีมันลงมาลึกลงมาแรง บางทีใจมันสั่นนะพี่นะ ยูเข้ม
โอ้เหมือนกับแบบเฮ้ยเจ้าวงแตกแล้วเจ้าออกของแล้ว
เออ
อะไรอย่างนี้เราบางทีเราเห็นหุ้นเนี่ยนะพูดง่ายมันอาการเป็นแบบนี้เราก็ต้องแบบใจมันแป้วอ่ะนะเวลาแบบ
เออ เออ
คือขึ้นอ่ะดีใจนะแต่เวลามันตกหรือแบบมีแรงขายเยอะเนี่ยถอดใจเหมือนกันนะแบบโอ้ตายชิบเป่งแล้วทำไงดีวะ
เออ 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 ไอตอนหุ้นขึ้นก็ดีใจนะ แต่พอหุ้นลงนี่หน้าเหลือสองนิ้ว
โอ้ใคร ยามขึ้นเหมือนขึ้นสวรรค์อะไรกันยามไม่มันตกมาเนี่ยมันตกนรกจริงๆเลยอย่างนี้แล้วกัน
เออครับ แล้วต่อไปเนี่ย ถามเนี่ย เราจะทำไงกันต่อดีในสัปดาห์หน้าใน อี พี หน้าเนี่ย เราจะไปบุกไปที่ไหนดีพี่ แต่ว่าอาจจะต้องอยู่ในแพลตฟอร์มของการเนี่ย โซเชียลอะไรแบบนี้
นะครับผมผมเชื่อว่าต้องมาในรูปแบบนี้แหละฮะเพราะว่า
เออ
ดูแล้วเนี่ย ในการที่แบบว่าจะได้กลับ
เราก็กลัวนะ
โอ้โหกลัวดิครับ
<laughs> ผู้บริหาร ผู้บริหารที่จะไปคุยด้วยกลัวกว่าอีก
ใช่ครับผมบอกโอ้โหเธอเป็นไรเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยนะพูดง่ายๆ
<laughs> ฉีดยายังตอนนี้ฉีดยาเอาตรงๆนะ ความเชื่อมั่นคนเราเนี่ยก็ไม่มั่นใจ ต่อให้ฉีดสองเข็มก็ยังไม่ชัวร์ติดได้ เออ
สองเข็มก็ติดได้นะไม่ใช่แบบว่าเออฉีดแล้วไม่ติดไม่ใช่นะฮะต้องอยู่นะฮะ
ติดได้ ไม่ไม่ฉีดแล้วไม่ตาย แค่นั้นเอง
<laughs>
<laughs> ไม่ไม่ตายอย่างอนาถก็พอแล้ว
โอ้
<laughs> ก็อาทิตย์หน้าเนี่ยผมมีนัดกับทางกันกุล
นะ อ๋อเขาอยากจะกล้า
เดี๋ยวจะมาลุ้น
เจอเหรอ
มาลุ้นกันมาก็นี่ไงก็นี่ไงครับ ก็ใช้โปรแกรม Zoom คุยกัน
อ๋อเอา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 แบบนี้ไหมแต่แต่เพิ่มเอ่ออะไรนะเอ่อเพิ่มผู้บริหารการกุลมาอีกคนนึง
เอาแบบนี้ ใช่ ใช่ พี่สมบูรณ์
อ๋อ
ก็อย่า พี่สมบูรณ์ก็บอกว่าเนี่ย อยากจะมาแชร์ในเรื่องของกัญชงกัญชา
อ
ให้กับื
ม
นักลงทุนฟังกัน แต่จริงๆอ่ะนัดกันตั้งแต่อาทิตย์นี้แล้วเนี่ย อาทิตย์นี้แหละว่าจะจะจะคุยกัน แต่ว่าด้วยตอนนี้โหตัวเลขมันเพิ่มมากขึ้น ต่างคนต่างกลัว ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับผม
ก็เอาไปว่าเดี๋ยวขอเป็นอาทิตย์หน้าละกัน
อ่านะฮะ
เข้าคู่กันเลย
ใช่ครับผมผมว่า
เพราะว่า สมบูรณ์มีมีไฮไลท์สำคัญที่อยากจะแจ้งนักลงทุนด้วย
ไอ้ยะ
อ๋อ
น่าสนใจน่าติดตามนะฮะผมว่านะเพราะว่าโอ้โหลีลาท่านเนี่ยนึกถึงท่านท่านสมัครเนาะ
เออ เอ
แกพูด้เก่งเออพูดจนลิงหลับ
ย เอ้ยไม่ไม่ครั้งนี้ครั้งนี้รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าจะมี ซี เอฟ โอ มาคุยด้วยหรือเปล่านะพี่นะ
เอาจริงป่ะ
ใช่ เข้าสี่เลย
โอ้เอาแบบ เอาเสีย
เออบอกแจกตัวเลขให้ชัดเจนเลยเออ
โอ้เอาแบบแน่นๆเลยนะเอางี้แล้วกันนะนะ
นั่นเลยนั่นเลยนั่นเลย
เออ
ก็เอาละก็ทั้งหมดเนี้ยผมคิดว่าเราก็คงจะมีภาพของภาพของการลงทุนได้เท่านี้เนาะ เราก็พูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมันมันมันบีบรัดมัน
ครับผม
มันอึดอัดไปหมดเราก็พูดอะไรมากไม่ได้เนอะพี่เนาะ
ใช่ครับผมเรียกว่าผมว่าผู้บริหารทุกกิจการตอนนี้คือเกรงกันหมดอ่ะพูดยังไงเพราะว่าเป็นช่วงของการแบบว่าประกาศงบ
ใช
นะการที่แบบจะมาแบบพูดตัวตัวเลขแบบว่าเปี้ยงๆแหมมันไม่ได้เพราะมีเรื่องของกฎกติกามารยาท
่ ครับ
นะครับอาจจะต้องแบบว่ารอหลังงบออกแล้วมาเว้ากันมาคุยกันอธิบายเอ๊ะทำไมตัวเลขดีอย่างนี้ เอ่อทิศทางเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมว่านั่นอ่ะผมว่าผมเชื่อว่าผู้บริหารหลายๆท่านอยากจะ
ใช่ใช่ ใช่ ครับ
มาออกนะในรายการของคุยข่าวเล่าหุ้นเนี่ยคุณนะฮะตัวอยู่เนี่ย
ใช่ครับแล้วก็แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามเนี่ยก็สามารถติดตามได้ทั้งสองช่องทางของเรานะครับทางหุ้น Insight เอ๊ะอยู่นี่หุ้น Insight
อ่าแล้วก็เช็คหุ้นนะครับผมตัวอยู่เนี่ยนะฮะ
<laughs> ช่วยกันนะครับ
นะเดี๋ยวมาติดตามข้างล่างเลย
ครับครับช่วยกันเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราและที่สำคัญนะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี อย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยเพราะช่วงนี้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีเตียงแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับผมเรียกว่าตื่นนอนมาต้องเช็คอาการสม่ำเสมอฮะไม่มีไข้ไหม
<laughs> เออเอ๊ะ มีไข้ไหมปวดหัวหรือเปล่า
ไอไหม เออเจ็บคอไหมอะไรเงี้ยต้องต้อง
อืม
ดูตลอดเวลาพูดง่ายๆ
เออแต่ตอนนี้ลิ้นผมยังสัมผัสได้ดีอยู่ยังโอเคครับทุกคน <laughs>
อ๋อ <laughs> ยังต่อมต่อมรับรสนี่ยังรับรู้นะว่าเปรี้ยวหวานมันเค็มอยู่เนี่ย
อ่าโอเคคลิปวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่